สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ให้ดูครับ มันคือแหวนติดโทรศัพท์นะครับ เป็นแหวนของผมขายเป็นลาย pokemon ครับ อันนี้เป็นลายทีมนะครับ ของผมทีมสีฟ้า ทีนี้มีคนถามเข้ามามากมายเหลือเกินว่า มันดียังไง แหวนตัวนี้มัน ช่วยอะไรได้นะฮะ เรื่องแรกที่มันช่วยครับหนึ่งคือ ตั้งฮะ อย่างที่คุณเห็นครับ มันสามารถตั้ง ดูหนังได้นะครับสำหรับคนที่ทำงานเหมือนผมเนี่ยบางทีผมทำงานผมเปิดคอมไปตั้งโทรศัพท์ดูข้อมูลไปเนี่ยครับมันสามารถตั้งดูได้โดยที่คุณไม่ต้องไปซื้อเคสหรืออะไรมาใส่เลยนะฮะใช้ง่ายๆเลยสำหรับคนที่ชอบดูหนังหรือว่าต้องใช้โทรศัพท์ในการทำงานครับผมว่ามันมีประโยชน์มาก ประโยชน์ที่2ของมันคือการหล่นครับสำหรับคนที่เล่นเกม pokemon เนี่ยคุณต้องเดินใช่ไหมฮะจะจับ pokemon เนี่ยครับ คุณจะเห็นว่าถ้าคุณใส่ในนิ้วเนี่ย เห็นไหมสะบัดไม่หลุดครับ มันจะกันหล่นได้และคนที่ชอบนอนเล่นโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์ตกใส่หน้าผมก็เป็นใช่ไหมผมรู้คุณก็เป็นเวลานอนถ้าคนขี้เกียจอะนอนแล้วก็โทรศัพท์ตกใส่หน้าเนี่ยตัวนี้ใช้ได้ดีมากเลยครับเราเอานิ้วใส่เข้าไปเนี่ยคุณนอนเล่นไปเลยฮะ ยังไงไม่ตกใส่หน้าแน่นอน นะครับทีนี้ มีคนถามมาว่าพี่ มันเป็นกาวหรือเปล่าติดแล้วมันติดเลยหรือเปล่าผมบอกเลยไม่ใช่ครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นซิลิโคนเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลย เนี่ยฮะต้องเลาะหน่อยตัวนี้เหนียวมากครับคุณภาพดีเลย นี่เห็นไหมฮะมันเป็นซิลิโคนครับ แปะทั้งเคสโทรศัพท์หรือว่าจะแปะที่ตัวโทรศัพท์ก็ได้ครับ แกะกี่ครั้งก็ได้เป็นซิลิโคนครับถ้ามันไม่เหนียวให้เอาไปจุ่มน้ำครับให้ไปล้างน้ำเนี่ยมันจะมีฝุ่นใช่ไหมฮะให้ล้างน้ำออกเดี๋ยวก็เหนียวครับแต่ของผมคุณภาพดีไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีแบบหลุดง่ายๆแน่นอน นะครับ ตัวนี้เสนอราคาอยู่ที่เว็บครับตอนนี้ลดราคาอยู่นะฮะเป็นเซลล์เลยตอนนี้นะครับมีแค่เฉพาะช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะแจ้งทางเว็บอีกทีว่า เซลล์กี่วันนะครับตอนนี้ลายทีมเนี่ยอยู่ที่80บาทครับ ส่วนลายที่เป็น pokemon ธรรมดาอยู่ที่60บาทครับถ้าสนใจครับที่ Facebook Gravity for Sale เลยนะครับเข้ามาดูกันได้เลยนะครับแต่คลิปนี้ต้อง ลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ